โอ้สุพรรษาวันนี้ ออกมาเล่นกับพี่ฟิล์มนะครับ น่ารักมากเลยจะพาน้องไปไหนเนี่ย
ไปเดินเล่นค่ะฟ้าหลังฝน
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่อง Fuji Channel นะครับวันนี้นะครับ วันนี้ ฟูจิเขา ไปทำงานนะครับผม เขาไปทำงานกับพี่ปาล์มของเขานะครับ ไปตัดหญ้าครับ ตัดหญ้านะครับผม อย่าไปหักต้นกล้วยลุงเลนนะ สุพรรษา พี่ฟิล์มพาไปเที่ยว ฟ้าหลังฝนนะครับ บรรยากาศดีมาก ฟูจิเขาไปตัดหญ้าหลังจากที่ตัดหญ้ามาให้ช้างนะครับหญ้ามันรกนะครับ ต้องตัดให้มันเตียนนะครับให้เกิดใหม่แล้วจะใส่ปุ๋ยนะครับผมกับพี่ปาล์มของเขา โอ้ย เดินเร็วจังเลย ไม่รอพี่ฟิล์มเลยเหรอ แน่แน่ขาประจำ ขโมยกล้วยอีกแล้ว
มานี่มานี่มานี่
เออขโมยกล้วยเขาอ่ะ
มาแล้ว
ขโมยกล้วยอีกแล้ว ว้าย ฟ้าหลังฝน บรรยากาศดี น่าขโมยกล้วยเขาอีกแล้วนั่น
เออ
พี่ฟิล์มเจ็บตัวแล้วไหนไหมนั่นอุ้ยพี่ฟิล์มเป็นอะไร พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม เจ็บอีกแล้ว ช่วยพี่ฟิล์มแล้ว ช่วยพี่ฟิล์มช่วยพี่ฟิล์ม ช่วยพี่ฟิล์ม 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 เอารีบช่วยแล้วรีบช่วยรีบช่วย พี่ฟิล์มเจ็บจริงนั่นน่ะ ช่วย กำลังแอบขโมยกินกล้วยเข้าอยู่เลยนี่ เล่นกับพี่ฟิล์มอ่ะนั่งเล่นว่ะ
นั่งเร็ว
เออ
นั่งเร็วนั่งเล่นเร็ว สา นั่งเล่นเร็ว นั่งเล่นเร็ว
ไม่เล่นเหรอเดี๋ยววันหลังพี่ฟิล์มไม่พาออกมานะ
นั่งเล่นเร็วเร็ว สาเอ้ย สา
เดี๋ยวพี่ฟิล์มไม่พาออกมานะ
เร็วเร็ว อ่อนๆเร็วอ่อนๆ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 เร็วอ่อนๆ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 เร็ว อ่อนๆเร็ว เร็วเร็วเร็ว
มาดูความน่ารักครับ พี่กับน้อง ห่วงอะไรคะวันนี้น่ะ
เร็วสา
หูตั้งแล้ว
ทำอะไรอยู่
หูตั้ง ตื่นอะไรลูก ตื่นอะไรคะ ฟ้าหลังฝนนะครับบรรยากาศสวยงามมาก พี่ฟิล์มพามาสูดอากาศนะเนี่ย ไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์มไปแล้ว <laughs> ทางน้องหมาน้องช้างครับวันนี้ พี่ฟิล์มจะขี่ฮีโร่แล้ว พี่ฟิล์มเหนื่อยพี่ฟิล์มเหนื่อย กินหญ้าก่อน พี่ฟิล์มเหนื่อยหอบแล้วนี่ เหนื่อยไหม
นึงค่ะ
หอบเร็วไหมล่ะ ปกติหอบเร็วไหม
เร็ว
เล่นกีฬาอะไรกับเขาไหมครับ
เลิกเล่นไปนานแล้วค่ะ
ปกติเล่นอะไร
ก็เล่นบอลเล่อะไรอย่างเงี้ย
กรีฑาเล่นไหมกรีฑา
เล่นอยู่แต่เลิกเล่นไปนานแล้ว
อ๋อ เล่นกันเล่นกัน รู้สึกว่าสุพรรษาจะโตขึ้นเยอะเลยนะครับปีนี้เนาะน้องฟิล์ม ไหนยืนเทียบสิลูกยืนเทียบสิ โตเร็วไหม โตขึ้นเยอะไหม พี่ฟิล์ม หนูโตกว่าพี่ฟิล์มแล้วนะ หนูสูงกว่าพี่ฟิล์มอีกละ เอา
ไปไหนมานี่แล้ว มานี่มานี่
ฮะ หยอกกันครับหยอกกันครับ ไหนกอดพี่ฟิล์มหรือยังล่ะวันนี้น่ะ กอดพี่ฟิล์มหรือยังคะ โอ้กระแทก กระแทกกระแทกกอดพี่ฟิล์มหรือยัง กอดพี่ฟิล์มหรือยัง ชูงวงสูงจังเลยนั่นล้วงหาอะไรนั่น เจ้าหางกอดเลยนะนาง กอด ดูเลยอมยิ้มตามเลยครับ มีความสุขมาก พี่ฟิล์มกับสุพรรษาเล่นกันนี่มีความสุขมากเลยนะครับผม อิจฉาน้องฟิล์มมากเลยนะครับที่มีช้าง ติดเขานะครับผม เป็นอะไรที่ มหัศจรรย์มากเลยครับ ช้างติดคนนี่ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งนะครับผม สัตว์ใหญ่นะครับ ที่ทำให้เขาติดคนนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เขามีดวงชะตา ที่ถูกกันนะครับผม เดี๋ยวเขาเล่นกันหลอกล่อหลอกล่ออ่ะ พี่ฟิล์มมามะ มีเสียงแล้วอ่ะมามะเอา เอ็นดูเอ็นดูครับเอ็นดู เอ็นดูเอ็นดู ให้พี่ฟิล์มขี่หน่อยสิ รถมารถมา
ได้ระวังรถได้
อาด้า <laughs> อาด้า
เออ ฮีโร่เย้
ไป กลับบ้านกัน
เพลงเยอะ
ฝ่าหลังฝน ไปจะไปไหนน่ะ จ๊ะเอ๋
กลับบ้าน
ด้ากลับบ้านด้า เสียงอาด้าหายใจครับ
หยุดหยุด
อ้าว ไปไหนแล้วนั่นน่ะ พอแล้วเนาะ เล่นกันสนุกแล้วฟ้าหลังฝน พี่ฟิล์มพักแล้ว
ได้ เห็นหน้ามานี่
แพนด้าไม่ไปแล้วลูก
อันนี้กลับมาคืนแล้วไปไหนอีกแล้วมานี่
พรรษากินหญ้าก่อนนะคะพี่ฟิล์มกินหญ้าก่อน นู่นสินี่นู่น ออกมาจากโพรงหญ้านู่น หาเห็ดเหรอสุพรรษา อ้าวหานอนแล้ว เอาโอเคเล่นกันแค่นี้แหละครับโอเค
ค่ะก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ มาสุพรรษากลับบ้านเร็ว
มาแล้ว มา
ครับผม ในวันนี้นะครับ
จ๋า
ช่อง Fuji Channel นะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ ฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆ FC นะครับ ที่น่ารักทุกคนทุกท่าน เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ในช่อง Fuji Channel ครับ